ดอก Carnation ดอกไม้ที่สวย หวาน ละมุน ดอก Carnation โดยทั่วไปสื่อถึงความรัก ความหลงใหล และความโดดเด่น ซึ่งจะมีความหมายแตกต่างกันไปตามสีนะคะ ดอก Carnation สีแดงจะสื่อถึงความรักที่ลึกซึ้งและบริสุทธิ์ สีชมพูหมายถึงความรักที่กำลังเบ่งบาน ความกตัญญู สีขาวหมายถึงความรักที่บริสุทธิ์และความโชคดี สีเหลืองหมายถึงความผิดหวัง การถูกปฏิเสธหรืองอน สีม่วงหมายถึงความเสียใจและคำขอโทษ ดอก Carnation เป็นสื่อแทนความหมายดีๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ